สวัสดีค่ะ มาพบกับอีกเคสหนึ่งแล้วนะคะ
แต่มันน่าจะเด้งขึ้นนะ
วันนี้เคสเยอะมาก
ผิวมันก็ตึงเอาเลย
เยอะ
นะคะ
เอาใจแรงๆไป
มากอะทำไมนะโชว์
ค่ะ
พี่เป็นคน
ต้นแขน
อ่า
sensitive
แต่ว่ายิงหน้านะ
มีจะ
อะลองดู
ค่ะ นี
นี่
ตรงไหนนะคะพี่หนงคนสวย
กำลังคุยกับหมอว่าให้หมอเอาพลังงานใส่เยอะ
อ่
เอาเยอะๆน่าจะได้
ๆน่าจะได้
า
ตึงตึงอ่ะ
ตึงๆ
อ่า
มา
เพราะหน้าเป็นหน้าที่แบบว่าต้องการอะไรที่แบบว่า
ต้องการความสวย
หนักๆใช่
ต้องการดัก
อ้าวต้องการหนักๆมาเราจะเล่าให้ฟังเนาะว่าเคสดูดไขมันที่โรงพยาบาลของเราเนาะ
ต้องการหนัก
ค่ะ
หลังจากที่ทำการดูดไขมันแล้วเราสามารถทำสวยอย่างอื่นได้นะอย่างเคสนี้นะคะยิงเป็นตัวมอร์เฟียสเอท
นี่
ฮิตมากๆโอ้ยได้
ค่ะ
พี่จ๋า ดูดไขมันต้นแขนเสร็จแล้วขออนุญาตดูแผลเดี๋ยวจะไม่เชื่อ
อ่า อู้
ขอนี่
ๆเออเหรอ อยากเห็นนะพี่เพชรดารีวิว
แผลแค่เท่านี้มาอีกแล้วยึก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 อีกแล้วขออนุญาตตรง
ค่ะ แขนตรงแขนตรงนี
บอแมน แบบน่ี้นะมา
อุ้ยซ่อนเนียนมาก
นี่เลยนะคะก็หลังแขนจะเห็นเหมือนเคสเมื่อกี้เลยเนาะพี่หนูจ๋าหนักเท่าไหร่คะ
ค่ะ
พี่หนักพี่จำไม่ได้เลย
โอ้จำไม่ได้ไม่รู้แหละรู้แค่ว่าอยากมาเอาไขมันออกจะบอกว่า
นา 60 ไหมประมาณเนาะ
64
อ่ะมา
65 65 65
เอาจริงๆคิดว่าเคสเมื่อสักครู่นะ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเคสนี้น้ำหนัก64ต้นแขนไซส์เดียวกันกับเมื่อกี้เลยเนาะที่57เนาะหลังทำซ่อนแผลอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวจะบอกว่าเคสเดียวกันหรือเปล่า ใช่ไหมใช่เคสเดียวกันไหมลองดูซิลองดูหน้าซิ
คนละคนนะคะ
คนละคนนี่
พี่หนูสวยมากค่ะ
พี่หนูเอา
พี่
โหน่ง
จริง
โหน่ง
พี่หนูโหน่งอ่ะพี่โหน่ง
พี่โหน่งพี่หนูโหน่ง
พี่โหน่งพี่หนูโหน่งค่ะคนไข้เนี่ยบอกว่าดูดไขมันอ่ะมันเจ็บมากเลยนะเอาจริง
ไม่เจ็บ
ขออนุญาตพูดความจริงเลยดูดไขมันต้นแขนกับมอร์เฟียสเนี่ย
มีมอเฟียส
อันไหนเจ็บกว่ากัน
อันนี้นะคะ
เนี่ยที่ยิงหน้ากับดูดไขมัน
อ๋อ อันนี้เจ็บกว่า
เห็นไหมคิดดูสิว่าดูดไขมันพี่เขายังชิวๆ
ดูดไขมัน ดูดไขมันพี่ร้องเพลงกับหมอต้มอยู่เลย
โอ้ย
เราได้มา live
ร้องเพลงเลย
ให้เพื่อนๆชมไหมเสร็จแล้วเหรอคะยิงหน้า
เสร็จแล้ว
ยัง
ไม่
ไม่เสร็จ
ยิงโชว์หน่อยกรี๊ดได้เราต้อง
หน้ายังไม่เสร็จ เอาหน่อย โชว์หน่อย
ใช่ดินะ
เอาหนักหนัก
หน้าลูกค้าของเราเนาะคือแบบว่าในความที่มาฟินที่โรงพยาบาลของเรานะคะ
ตรงนี้ก็เป็นรอยนะหมอเนาะแล้วก็หัวคิ้วนะมัน
ใช่มันเป็นรอยเท้า
อ่านี่
จะตกใช่ไหมด้านขวา
บีบหมอเลยนะคะอยากได้ตรงไหน
มาบีบหมออะ
นะ
มาไหนขอเปิดกระจกนะมันเปิดกล้องยังไงนะคะอันนี้เปิดกล้องให้แบบออเดอร์คุณหมอหน่อย
อ่า
เอามาลูกหนูเหรอ
อ้าว
แม่คุยกันตั้งนานนะคะ
เมา
ยังไงนะ
ตอนแรกเบื่ออยู่คือแบบเสียงใครวะแต่ตอนนี้คือชัดเจนหมอลูกหนู
โอ๊ย
เป็นแฟนนะรู้หรือเปล่า
คุยกันตั้งนานนะคะทุกคน
เป็นแฟน
เนี่ย
เขาเป็นแฟนครับ
คือ ขอบคุณค่ะคืออยาก
พี่ดูหมอลูกหนูตั้งแต่ ปีกว่าๆอยู่นะแล้วพี่ก็มาทำปีที่แล้วตอนอยู่คลินิกครั้งแรกก็ถา
10ปีกว่าๆทำ BL ให้หน่อย
ลูก
มหาอยู่มีหมอลูกหนูไหม
แล้ววันนี้มา
<laughs> วันนี้ได้เจอ
เจอแล
เลย
วันนี้ได้เจอ
้ว
คือจริงๆอ่ะคนไข้จะจำหมอได้จากอะไรรู้ไหมน้ำเสียง
ใช่ ใช่เสียง
เสียงจะแป๊ดแป๊ดมากเลย
ไม่ตอนแรกอยู่เฉยๆนะพอรอบเมื่อกี้ไหนๆลองทำเปิดกล้องดูเอ้ามาแล้วทำไม่เป็นต้องเป็นหมอลูกหนู
เออ ใช่ไหม
รู้ด้วยว่าโลเทค
แปลว่า แปลว่าดูทุกคลิปถ้าเปิดกล้องไม่เป็นเลยใช่ไหมเอ
ดู
มี
อ
โอ้ย FC
ครั้งที่เขานั่งอยู่ตรงโซฟานั่นแหละแล้วบอก
เออ
ปิดจักรเลยให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอมาแต่เช้าแล้วเปิดกล้องยังไง
เออ
นี่ก็เป็นเคสที่น่ารักมากๆเนาะใช่เอาสวยๆ
เห็นไหม FC ที่แท้ทรู ได้เลย
เดี๋ยวแบบว่าวันนี้เราทำเสร็จแล้วเนาะเราขออนุญาตเป็นของแถมพิเศษหรือว่าการมาดูดไขมันครั้งหน้า
อย่าได้แล้ว อือฮะ อือฮึ
เขียนโน้ตไว้ให้หน่อยว่า
น่าเห็นไหม
ต้องเป็นอนุมัติราคาพิเศษสุดๆเพราะว่าเป็น FC ตัวจริงจำไว้นะนี่
จำไว้นะหมอ จำไว้นะ
คนไข้ไม่ได้ทานยาเบลอนะคะคืออันนี้คือคนไข้ของเราจริงๆอะ
เห็นไหม คนไข้ว่าตัวจริง
มาออเดอร์คุณหมอหน่อยกับกล้องยังไงนะคะพี่เขาบอกว่ารู้แล้วว่าต้องเป็นหมอแน่ๆอะตรงนี้
อุ้ยติด
ยังไง
เออ
มันติด
อ๋อให้จับ
กังวลตรง
สติกเกอร์
ข้างใน
เอามอง
ไหน
อ่ะไม่ใช่อีก
อือฮึ
พี่หลงกังวลตรงไหนอุ้ยทำไมมันซูมมากเลยเนาะ
อะ ทำ
อือฮึ
อ่ะ
ซูม
เอาตรงไหนคะที่จะให้แบบว่า
ตรง ระหว่าง
เนี่ย
คิ้วหว่างคิ้วเออใช่
ตรงนี้ใช่ไหมพี่หลงขมวดสิขมวด เนี่ยที่กังวลก็จะ
อืม
ให้ฉีดโบท็อกมาหรือเปล่า
มีตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย
ฉีดของกับหมอนี่แหละ
อ๋อถึงว่ามันขมวดไม่ได้ดูของหมอยังเยอะกว่าเนี่ยมาเดี๋ยวจะให้ดูของ
อืม ฉีด
นี่
หมอยังไม่ได้ฉีดโบท็อกจะมีริ้วรอยตรงนี้พี่น้องอ่ะ
อือฮึอือฮึ
นี่ทำสิคะ
ขมวดขมวด
อุ้ย
โอ้ยมีแค่รอยเดียว
อืม อืม
นี่คือ
ตรงนี้มัน เมื่อก่อนมันมีสองอัน
ใช
ใช่
มันจะ
่
แต่ตอนนี้เหลือแค่ของนี้
เป็นยาเออเหลือแค่อันเดียว
ซึ่งเราอ่ะ
แต่ตอนฉีดใหม่ๆคือหายไปเลยมันกลับมาใหม่
อืม หายเลยใช่ไหม
ตอนนี้นานแล้วใช่ไหมคะโบท็อกก็อยู่ได้
ตอนนี้เออปีหนึ่งพอดี
6 เดือนอ๋อตัวเองอยู่ได้ปีนึงเลยเหรอ
มาเจอนะ
โอ้ย
ดูแลหน้าดีมากๆอ่ะออเดอร์เสร็จยังคะ
เอาตรงไหนอีกคะพี่
ชี้เลยชี้เลย
ชี้ไม่ได้ถือกล้อง
กังวลตรงไหนอีก
มาถือให้มา อ่ะ
ตรงไหนนะคะพี่
ตรงนี้
เออใช่ไหม
เออ
แล้ว
ที่เรากังวล
เน้นใช่ไหม
ก็หัวคิ้วตรงนี้มันจะตกหางตาใช่
อยากจะไปยกขึ้นอย่างนี้ใช่
แล้วก็อีหางตามันชอบลงมาอย่างนี้
เนาะอืม
อ่ะ
อืม
อืม
ก็คือมอร์เฟียสยกได้
อือฮึ
ยกได
ยกคิ้วได้ยก้หางตาได้ออเดอร์มาเลยค่ะจะเอาแบบไหน่อ่ะโอเคเราไม่รบกวนคุณหมอตุ้มแล้วนะต้องขอบคุณมากๆเลยติดตาม
ใช
อ่า
หมอมา10 ปีแต่ปีที่แล้วมาดูดไขมันเหนียงกรอบหน้าอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ดูซูมเข้าไปตอนนี้คือเหนียงกรอบหน้าสวยแล้ว
โอ้ เรียวมาก
พี่ อ่ะ
แฮปปี้มากคนไข้
รีวิวให้หมอหน่อย
รีวิวไม่เจ็บเลยอ่ะ
ไม่ใช่ตอนดูดเหนียงอ่ะมันเป็นยังไงผลลัพธ์
ตรงไหน ตอนดูดเหนียง
อ่ะผลลัพธ์อ่ะ
ตอนดูดเหนียงจริงๆแล้ว คือ มันเขาทำแค่ตรงจุดไหนอะตรงนี้เนาะ
อ่าอ่า
ตรงนี้
ค่ะ
ข้างข้างละสองข้างละสองแผล
สองแผลใช่ไหม
ไม่เห็นแผลเลยนะคะเนี่ยกำลังส่องดูแผลกันอยู่
คือ คือ วันแรกจะบอกว่าวันแรกสามีบอกตรงไหนเขาทำตรงไหน
อ่ะ อ่า
หาแผลไม่เจอ
เออหาไม่เจอเขาจะแกะเขาจะแกะไหมให้อ่ะมันจะมีแค่เล็กๆมัดไว้อะนะแล้วเรา
ใช่ อ่ะ
อืม
ก็ลูบดู ฝ่ายติดตามนะบอกพี่เป็นยังไงมั่งไม่รู้อ่ะเอาพลาสเตอร์ติดแปะออก มันไม่มีอะไรไหลออกมาเลยไหนหนูบอกว่ามีน้ำเหลืองมีอะไรทั้งหลายแหละน้ำเกลือน้ำเกลือน้ำเกลือเออน้ำเกลือออกมามันไม่มีมันมีแค่แป๊บเดียวแล้วของพี่ก็ไม่มีแล้วหายไปเลย
เลือดใช่ไหมเออ
คือจะบอกว่าแผลเล็กมาก
คือแผลหายถ้าแผลเล็กมากเล็กจริงๆจน
เล็กจริงๆเนี่ยหมอก็กำลังมองอยู่เนี่ยมันไม่มีจริงๆนะน้องอ้อมซูมไหม
หาไม่เจอ เพราะปกติจะเป็นคนที่ถ้าเป็นแค่แผล
นี่ซูมเลย
ฉีดยาหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเป็นนูนขึ้นมาหน่อยๆแต่ตรงนี้มันไม่เป็นก็งงเหมือนกันว่าคือ
อืม
ใต้เหนียง
แผลเล็กม
ยังไง
อ่ะ
มันไม่
อันนี้รีวิวแล้วว่าแผล
าก
แต่ตรงนี้เป็นแผลเป็นของแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นตั้งแต่เด็กๆ
เล็ก นี่ตรงนี้ไม่ใช่แผลดูดไขมันนะนี่
แต่เนี่ยหาดูเอาเองเนี่ยซูม
อันนี้บอกว่าเป็นแผลเป็นมาอยู่แล้ว
พี่บอกให้หาดู
ดูเอง
หา
เอาเอง
แถวเนี้ย
เลยไม่มี
น่าจะตรงนี้น่าจะตรงนี้น่าจะนะแต่
น่าจะตรง ไหน
ตอนนี้เรากำลังเล่นเกมว่าแผลการดูดไขมันเหนียง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ น่าจะตรงนี้มากกว่า
เอ
อ่ะ
นะตรงนี้เท่าที่จำได้นะ
อ
หลับตา
ตรงนี้
ไม่หันไม่เห็น
ก็สามารถดูได้ว่าแผลอยู่ตรงไหนอ่ะ
ฮะ
ก็คือเคสนี้นะคะดูดไขมันมาแล้วบริเวณเหนียงกรอบหน้าเนาะ 1 ปีที่ผ่านมาตอนนี้เราก็เลยกำลังทายกันว่า
อ่า
มันอยู่ตรงไหน
แผล ที่เราดูดไขมันไปอยู่ตรงไหนอ่ะแล้วนอกจากแผลเล็กแล้วผลลัพธ์ความเรียวจึ้งความเหนียงหายเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยเซลฟี่ได้ค่ะ
ป้า นี่ไปคูณ2ไปเป็นโปรโมชั่นลดคูณ2ใส่ใน OPD ไว้เลยนะคะ
น้องน้องปุ๊กเนาะน้องปุ๊กเป็นคนดูแลรอบแรกนะ
มา เนาะ มาหมอบอกให้รอบนี้ใครเป็นคนดูแล
อ่
รอบนี้มุย
ก็น้องปุ๊กเหมือนเดิม
น้องมุ้ย
มุ้ยป่ะ
มุย
น้อง
มาอยาก
ค่ะ
มุ้ยก็น่ารัก
ให้หมอขอโปรโมชั่นใครไว้ให้
ใช่ นี่ไง
คุณปุ๊กหรือคุณมุ้ย
มุ้ยก็ได้
ใครก็ได้นะคะครั้งหน้าที่พี่เขามาเนาะ
ใครก็ได้สองคนเออ
ขีดไว้ละโปรโมชั่นลดคูณ2เป็นลูกค้าที่ติดตามเรามาตลอดแล้วก็แบบยังน่ารักเสมอเลยเนาะก็วันนี้มาทำทั้งดูดไขมันต้นแขน
รถคูณสองเออ เอาคูณสองก่อนกลับเลยไหมหมอ
ได้ได้ก่อนกลับเลย
โอเค เชื่อไหมพรุ่งนี้กลับบ้านไปเดี๋ยวมาดูหน้าท้องต่อ เพราะว่าได้โปรลดคูณ2อ่ะเราไม่รบกวนการทำสวยของคุณหมอตุ้มและคุณพี่เขาแล้วเนาะขออนุญาตเก็บงานเนาะก็
ค่ะ
หน้าเรียวสวยไม่ใช่หน้าเรียวสวยมอร์เฟียสเก็บผิว
ค่ะ
ใช
เพื่อให้
่
firm กระชับริ้วรอยเล็กๆเนาะก็ตัวนี้เลยมอร์เฟียสเอ็กขออนุญาตโชว์หัวหน่อยนี่เลยนะคะตัวนี้ฮิตที่สุดในปัจจุบันในเรื่องของการยกกระชับหน้าเนาะแล้วก็
อ่าฮะ ใช้หัวใหม่เลย
อ่า
ใช้หัวใหม่
หมอเปิดกล่องให้ดูเออ
ตะกี้ให้พี่เช็คแล้วว่าทุกครั้งจะต้องเช็ค
ให้หมอซีนออกให้ดูเลย
หัวใหม่เปิดกล่องให้เช็คให้ซีนดู
อืม
แต่ว่าตัวเองรู้ไหม
single use
ไม่บอกราคานะเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวโดนบริษัทด่าไม่ใช่บริษัทของโรงพยาบาลนะบริษัทที่เขาขายหัวใช่ใช่เขาไม่ให้ขายที่ราคาแบบ
อืม บริษัทของเครื่อง เออ
ราคาพิเศษมากอะแต่คือหมอก็เอาไว้ให้สำหรับลูกค้า
อืม
ไปได้ดูไขมันเนาะ
ที่มาดูดไขมันเป็นราคาพิเศษ
แต่เขารู้หรอกตัวเองก็ได้ราคาดีมาเหมือนกันนั่นแหละ
ก็ไม่แต่ได้ดีแต่ไม่ใช่แต่ว่าตัวเอง search ได้เลยว่าไม่ใช่ราคานี้แน่นอนสำหรับแบบว่าสำหรับการทำมอร์เฟียสเนาะอ่ะไป เราไปกันเถอะโปรโมชั่นลดคูณ2นะคะสำหรับลูกค้าเก่าที่ดูอยู่ก็ add อะไรนะ
แอด
add ไลน์ inbox เข้ามา
อะไร
ค่ะ
จำหมอได้เพราะว่าหมอเปิดกล้องไปเป็นนี่แหละอ่ะขอบคุณค่ะ
จับไม่ได้เลยนะคะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวจะรู้ว่าห้องคาราโอเกะมีจริงที่นี่
ขอบคุณค่ะ
เออ
ตก
เปิดกล้องไม่เป็นนะแบบเปิด
หมอก็ร้องเพลงให้ฟัง
เจ็บไหมเนี่ย มันแสบ
นิดหน่อยอ่ะถ้าพูดถึงแรกๆเจ็บนะตอนนี้ไม่เจ็บแล้วนะ
เมาส์นาน
ไม่ได้พูดใส่กล้องนะอันนี้ไม่เจ็บแล้วเมื่อกี้เจ็บอยู่
ไม่ได้พูดใส่กล้องโอเค
ขอบคุณค่ะ
ไป ขอบคุณนะคะค่ะ
จ้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า